Hi everyone สวัสดีค่ะ เด็กๆ มาพบกับคุณครูมะปรางนะคะ รายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่อง My Family เด็กๆ ออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ My Family My Family My แปลว่าของฉันค่ะ Family Family แปลว่าครอบครัว ในเรื่องนี้เราจะมาเรียนเรื่องครอบครัวของฉันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าครอบครัวของฉันในเบื้องต้นจะมีใครบ้าง ดูนะคะ วันนี้ก่อนที่จะเริ่มเรียนบทเรียนของเรานะคะ คุณครูมีบทเพลงเกี่ยวกับ Family ครอบครัวมาฝากเด็กๆกันค่ะ โอเค listen and sing listen ก็คือฟังค่ะ sing ก็คือร้องเพลงนะคะ เด็กๆลองฟังกันดูนะคะว่าเด็กๆฟังและได้คำศัพท์อะไรบ้างจากบทเพลงนี้ค่ะ
Students' Book, Unit 3. Listen and sing.
Family.
Dad, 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 I see you. Mom, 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 I see you. Dad, let's dance, dance, Mom. Let's dance, dance. Brother, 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 I see you. Sister, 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 I see you. Brother, let's jump, jump. Sister, let's jump, jump. Dad, Mom, sister, brother. Dad, Mom, sister, brother. Dad, Mom, sister, brother. Wow, I see you.
โอเคค่ะ เป็นยังไงคะ เด็กๆได้ยินเสียงคำศัพท์เกี่ยวกับครอบครัวของเด็กๆ หรือว่าครอบครัวของเพื่อนๆ ได้ยินคำศัพท์คำไหนบ้าง เอ๊ะ แต่คุณครูได้ยินหลายคำเลยนะ ในนี้จะมีคำศัพท์ว่าอะไรบ้าง เด็กๆไปดูคำศัพท์กันเลยนะคะ ตอนนี้เราถึง Unit 3 นะคะ บทที่ 3 แล้วนะคะ บทที่ 3 แล้ว เด็กๆเห็นในคำศัพท์ในกรอบสีเขียวนี้ไหมคะ ตัวหนังสือสีเขียวนะ อ่านออกเสียงว่า my family my family my family ตัวนี้คุณครูบอกเบื้องต้นไปแล้วว่าแปลว่าอะไรคะ ครอบครัวของฉันนั่นเอง เก่งมากค่ะ ครอบครัวของฉัน ในเบื้องต้นตรงนี้คุณครูจะให้เด็กๆเรียนรู้คำศัพท์เพียงแค่ 5 คำก่อนนะคะ เด็กๆเห็นในภาพนี้ไหม ในภาพนี้จะมีเด็กๆมีครอบครัวมี 5 คนนะคะ มีใครบ้างไปดูค่ะ ผู้ชายคนแรกคนนี้นะคะ ผู้ชายคนแรกคนนี้แน่นอนค่ะ เป็นคุณพ่อแน่ๆเลย พ่อในภาษาอังกฤษนะคะ เรียกว่า dad dad โอเค เด็กๆออกเสียงตามนะคะ repeat after me dad dad แปลว่าคุณพ่อนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมา เอ๊ะผู้หญิงคนนี้ที่มีอายุหน่อยก็คือคุณแม่นั่นเอง คำศัพท์ที่เรียกว่าคุณแม่เรียกง่ายๆว่า mom mom โอเค very good mom ต่อไปค่ะ ลงมาตรงนี้ เอ๊ะผู้ชายคนนี้เป็นใครนะ เด็กผู้ชายเป็นเด็กๆนะคะ เป็นผู้ชายเนาะ คนนี้เรียกว่า brother brother เด็กๆอย่าลืมออกเสียงตามคุณครูนะคะ เดี๋ยวอีกรอบแล้วกันนะคะ brother เก่งมากค่ะ brother ตัวนี้นะคะ แปลว่า พี่ชายหรือน้องชายก็ได้นะคะ พี่ชายหรือน้องชายเรียกว่า brother brother โอเค ต่อไปคนนี้ค่ะเด็กผู้หญิงคนนี้เลย ออกเสียงว่า sister sister โอเค good sister ตัวนี้แปลว่า น้องสาวหรือพี่สาวนะคะ ใช้ตัวเดียวกันเลยจ้า ใช้ตัวเดียวกันเลยค่ะ และเอ คนนี้คือใครนะที่มัมกับแดดจับมืออยู่ตรงนี้ก็คือ ตัวของฉันเอง ตัวของฉันในภาษาอังกฤษเรียกว่า me me ตรงนี้ที่คุณครูไม่ใส่รูปภาพ เอ๊นึกถึงเป็นตัวของเราเองนะคะ me แปลว่าตัวฉันเอง ตัวเรานั่นเองค่ะเด็กๆมาทวนคำศัพท์อีกหนึ่งรอบนะคะ คุณพ่อในภาษาอังกฤษเรียกว่า dad เรียกง่ายๆเลยนะคะว่า dad very good คุณแม่ค่ะเรียกว่า mom mom ต่อไปค่ะ brother brother พี่ชายหรือน้องชายค่ะ ต่อไปค่ะ sister sister แปลว่าพี่สาวหรือน้องสาวนั่นเอง และคนสุดท้ายค่ะคือตัวเราตัวฉันเรียกว่า me me นะคะวันนี้คือคำศัพท์ที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆนะคะ ต่อไปเรามีกิจกรรมอะไรเด็กๆไปดูกันเลยค่ะในรูปภาพตรงนี้นะคะ ในรูปภาพตรงนี้คุณครูจะให้เด็กๆฝึกพูดค่ะ ฝึกพูด หลังจากที่เราเรียนคำศัพท์มาแล้วเมื่อกี้มีอยู่ 5 คำนะคะ เกี่ยวกับครอบครัวของฉันนะคะ มี 5 คำวันนี้ง่าย ๆเลยค่ะ มาฝึกพูดกันเลย ฝึกพูดยังไงคะคุณครู ฝึกพูดดังต่อไปนี้คุณครูจะพาพูดนะคะ มีคำศัพท์ A B C D นะคะ A B C D ตัว A ตรงนี้คือใครเอ่ย เมื่อกี้ brother ใช่ไหมคะ brother brother พี่ชายหรือน้องชาย ตัว B ตรงนี้คือคุณพ่อ คุณพ่อภาษาอังกฤษเรียกว่า dad คุณครูไม่ใส่คำศัพท์มาให้นะคะ เพราะว่าให้เด็กๆเรียนรู้คำศัพท์จากหน้าที่แล้ว เอ๊ะว่าเด็กๆจำได้ไหม เด็กๆทุกคนเก่งอยู่แล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ C ค่ะ ตัว C ตรงนี้ใครนะ คุณแม่เรียกว่า mom ต่อไปข้อ D ค่ะ ข้อ D ตรงนี้ใครนะ พี่สาวหรือน้องสาวเรียกว่า sister sister อ่ะ จะมาพูดยังไง ฝึกพูดตามประโยคตรงนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ประโยคในก้อนเมฆตรงนี้นะคะ คุณครูติดคำอ่านมาให้ด้วยนะคะ ติดคำอ่านมาให้ด้วยเพื่อเป็นการง่ายต่อการพูดของเด็กๆนะคะเด็กๆจะแนะนำคนในครอบครัวของเด็กๆ โดยการพูดว่า this is my ตามด้วยคำศัพท์คนในครอบครัวเช่น คุณครูจะบอกว่า นี่คือพ่อของฉันนะ นี่คือพ่อของฉันนะ คุณครูก็จะพูดว่า this is my dad. This is my dad. นี่คือพ่อของฉัน โอเค ต่อไปถ้าคุณครูจะแนะนำนี่คือคุณแม่ของฉัน คุณครูก็จะพูดว่า this is my mom. This is my mom. เด็กๆ อย่าลืมออกเสียงตามคุณครูทุกครั้งนะคะ เด็กๆ อย่าลืมออกเสียงตามคุณครูทุกครั้งนะ ต่อไปค่ะ นี่คือพี่ชายหรือน้องชายของฉัน This is my brother. This is my brother. Very good. และจะแนะนำว่าอันนี้คือน้องสาวหรือพี่สาวของฉัน This is my sister. This is my sister. โอเค very good. อีกรอบนะคะ ถ้าเด็กๆจะแนะนำว่า นี่คือพ่อของฉัน นี่คือแม่ของฉัน นี่คือพี่ชายของฉัน นี่คือพี่สาวของฉัน เด็กๆจะออกเสียงและพูดว่า this is my ขึ้นต้น โอเคไหมคะเด็กๆลองพูดอีกครั้งนะคะ ลองพูดอีกรอบตามครูนะคะ เริ่มจากข้อ A ก่อนค่ะ brother นะ ออกเสียงตามเลยนะคะ This is my brother. This is my brother. โอเค ขึ้นต้นด้วยคำว่า this is my แค่นั้นเองนะคะ ต่อไปข้อ B ค่ะ คุณพ่อ แนะนำคุณพ่อหน่อยนะคะ เริ่มต้นคำพูดด้วย This is my dad. This is my dad. นี่คือพ่อของฉัน ต่อไปนี่คือแม่ของฉัน This is my mom. This is my mom. คำสุดท้ายค่ะ นี่คือพี่สาวหรือน้องสาวของฉัน This is my sister. This is my sister.
Very good. เด็กๆ ทบทวนฝึกพูดฝึกซ้ำฝึกซ้ำๆหลายๆรอบนะคะ จะได้พูดเก่งๆ เนาะการแนะนำคนในครอบครัวของตัวเอง ซึ่งขึ้นต้นประโยคด้วย this is my จุดๆๆเติมลงไปนะคะ this is my dad, this is my mom นะคะ โอเคอ่ะวันนี้นะคะคุณครูฝากบทเรียนเรื่อง My Family ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เด็กๆสามารถย้อนคลิปวิดีโอของคุณครูเพื่อฝึกซ้ำให้เกิดความชำนาญและเก่งๆเลยนะคะ วันนี้ goodbye บ๊ายบายค่ะ